ป้านิกาลุงเฮสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ป้าจะทำหอยแมลงภู่อบกระทะใส่ใบโหระพาป้าได้มาจากห้างนะคะฤดูกาลนี้เขาจะมาทุกปีค่ะป้าจะต้องได้กินหอยแมลงภู่ฤดูกาลนี้ทุกปีเขาจะเก็บมาขายช่วงนี้นะคะจะไม่มีจะไม่เห็นมาขายช่วงอื่นเลยค่ะจะมาขายช่วงฤดูหนาวแบบนี้ทุกทีนะคะเหมือนกับว่าเขาเลี้ยงเอาไว้ใกล้ฤดูหนาวมาเขาก็จะจับมาขายเป็นหอยแมลงภู่ในกระชังค่ะมาจากประเทศฮอลแลนด์เนี่ยค่ะโหระพาของป้าก็ยังพอเก็บกินได้อยู่นะคะกินไปจนหนาวเลยค่ะจนก่อนกลับเมืองไทยก็จะรื้อทิ้งไปเลยค่ะล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาใส่ผ้าสะอาดเอามาสลัดแบบนี้นะคะสลัดแรงๆอันนี้ป้าทำให้ดูเฉยๆสลัดแรงๆน้ำก็จะออกมาจะไม่อมน้ำกับใบผักของเราเวลาทำอาหารก็จะอร่อยนะคะพวกสลัดอะไรก็ตามนะคะเขาก็จะทำแบบนี้วันนี้ป้าจะผัดง่ายๆแบบคนไทยเราใส่เต้าเจี้ยวใส่หอมใส่อ่าใส่ขิงหั่นด้วยค่ะป้าผัดไปก่อนหอมๆแล้วป้าก็เอาหอยแมลงภู่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาวแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะที่ป้าปรุงรสแล้วก็จะปิดฝาอบเอาไว้ไม่ต้องใส่น้ำนะคะน้ำเขาออกมาเองแล้วก็จะใส่ใบโหระพาอีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะป้าคนไว้ก่อนแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนแล้วป้าถึงมาใส่โหระพาอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะป้าอยากให้โหระพายังหอมๆยังเป็นๆอยู่นะคะเนี่ยค่ะใส่โหระพาปรุงรสอีกรอบแล้วพอใจแล้วก็ปิดฝาแล้วก็พอค่ะจะใช้เวลาอบอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะคะฝรั่งเขาก็จะกินเหมือนเราเหมือนกันอบแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะใส่เนยค่ะแล้วเขาก็จะใส่ไวน์ขาวแล้วก็จะเสิร์ฟกับขนมปังเอาขนมปังมาจิ้มนะคะเนี่ยค่ะป้ามีไข่คนด้วยค่ะป้าทำไข่คนใส่กับต้นหอมนะคะอร่อยมากเลยค่ะสามใบนะคะป้ากินเกลี้ยงเลยค่ะเนี่ยค่ะหอยแมลงภู่ก็จะทำสะอาดมากป้าล้างทำความสะอาดนานหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าเขาก็สะอาดดีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องกินน้ำซุปของเขานะคะราดข้าวเราก็ต้องให้ตัวเขาสะอาดด้วยหอยบ้านฝรั่งเขาจะเอาขนออกหมดเรียบร้อยเนี่ยค่ะตัวเล็กๆมันๆอันนี้เป็นหอยกระชังนะคะหอยเลี้ยงในกระชังของประเทศฮอลแลนด์ค่ะเขาจะเก็บมาขายช่วงฤดูกาลนี้ล่ะค่ะนะคะป้าจะชอบกินของฝรั่งเศสค่ะ ประเทศฝรั่งเศสจะตัวเล็กๆเหมือนกัน แต่ว่ามันมากแน่นมากค่ะ เคี้ยวเนี่ยจะมันแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นจมูกด้วย ป้าชอบมากเลยค่ะ ป้าจะไปหามากินอีกอยู่ที่ร้านอื่นนะคะ ร้านนี้มีแต่ของฮอลแลนด์ค่ะ เนี่ยค่ะ ฮอลแลนด์ก็ตัวเล็กๆ อ่า อ้วนๆ สดๆ เหมือนกันค่ะ ดูสีของเขาเลยค่ะ แต่ว่าป้าว่าสู้ของฝรั่งเศสไม่ได้ น่านน้ำเขาคนละที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลย ก็เลยจะอร่อยคนละแบบ แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยค่ะ สะอาดด้วย ไม่มีขนด้วย ไม่เหมือนของบ้านเรานะคะ ป้าชอบกว่า หอยแมลงภู่ที่มาจากนิวซีแลนด์ที่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ ป้าว่าอันนั้นเขาอวบน้ำไปเขาฟอฟอนะคะ ดูนะคะว่าป้ากินอร่อยไหม ป้ากินเกลี้ยงหมดทุกอย่างเลยค่ะ สมใจอยากเลยล่ะค่ะ